คนเกิดวันจันทร์รู้หรือไม่ ทำอย่างไรถึงจะรวยเป็นเศรษฐี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ นางฟ้า15องค์กำลังวัน15ในกำเนิดนั้นจุติมาจากนครนคราชมีเสน่ห์เดชานุภาพจะได้เป็นใหญ่มากชู้หลายคู่ครอง จันทร์คือพระจันทร์รองจากพระอาทิตย์ อาทิตย์คือราชา จันทร์คือราชินี จันทร์คือน้ำการเดินทางพระโพธิสัตว์กวนอิม ความนุ่มนวลเรียบร้อยมีเสน่ห์โรแมนติกมากใครอยู่ด้วยแล้วอบอุ่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจกว้างมีน้ำใจ ไม่แพ้พระอาทิตย์ชอบจินตนาการคิดทุกเรื่องแม้เรื่องยังไม่ทันจะเกิดขึ้นก็คิดช่างคิดช่างฝันเพ้อฝันขี้สงสารเจ้าน้ำตาข้อเสียจู้จี้ขี้บ่นทุกเรื่องพูดจาอะไรต้องระมัดระวังคำพูดเวลาพูดไม่ค่อยรู้ตัวเองพูดอะไรมักเกินความจริง ชอบชี้ทางชายมีเสน่ห์หญิงอาจดุอย่าออกคำสั่งแล้วจะมีความสุขในการดำเนินชีวิต ชอบบังคับให้คนอื่นทำตามบ่นเสร็จแล้วด่าเห็นแก่ตัวเพื่อครอบครัวตัวเอง ขี้หวงหึงทุกอย่างที่เป็นของตน หูเบางอนเก่งโลเลไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองกระต่ายตื่นตูมขาดความเชื่อมั่นในตนเองพูดจาน่าเชื่อถือมีเหตุมีผล ยกแม่น้ำทั้งห้ามาเล่าอ้างตำราได้ตลอดเวลาไม่มีใครเกินเบื่อง่ายขี้เบื่อเวลางอนเอาใจยากคนเกิดวันจันทร์นั้นตามตำราตอนยังเด็กอาจจะพบเจอกับความทุกข์ยากลำบากเนื่องจากฐานะทางครอบครัวไม่เป็นคนร่ำรวยมาก่อนชีวิตต้องสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวเองและครอบครัว ด้วยความที่ต้องดิ้นรนมาตั้งแต่เกิด คนเกิดวันจันทร์จึงมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าคนเกิดวันอื่นๆเขา และด้วยความอดทนขยันหมั่นเพียรหนักเอาเบาสู้ ตอนเด็กอาจพลัดพรากจากทางไกลจากพ่อแม่สนิทสนมกับปู่ย่าตายายญาติพี่น้องมากกว่าครั้นก้าวเข้าสู่วัยกลางคนดวงชะตาจึงจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองเพราะความสามารถของตนเองด้วยดวงชะตาเป็นคนมีองค์อยู่ในตัวมีดวงมหาโภคทรัพย์เรื่องเงินทองดังนั้นคนเกิดวันจันทร์จึงมีโอกาสประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ง่ายกว่าวันอื่นๆเขา การค้าขายฉลาดหลักแหลม แต่ด้วยอุปสรรคของตนที่เกิดวันจันทร์นั้น จึงทำให้ชีวิตติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่ราบรื่นทั้งๆที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีโอกาสสูง ที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นด้วย3เคล็ดลับต่อไปนี้จะทำให้คนเกิดวันจันทร์ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีชีวิตรุ่งเรืองค้าขายได้กำไรงามทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโชคลาภวาสนาจนกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล เงินทองไหลมาเทมาแบบไม่คาดฝัน เคล็ดลับข้อที่1การขอขมา การขอขมาขออโหสิกรรมจากพ่อแม่ การขอขมาพ่อแม่นั้นเป็นประเพณีที่ถูกปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีต ที่เอาไว้ขอโทษบุพการีที่เราเคยทำสิ่งที่ไม่ดี ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราได้ทำอะไรให้ท่านเสียใจบ้าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองไม่เห็นการขอขมานั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นโอกาสที่เราได้ขอขมาลาโทษต่อบุพการี จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีอุปสรรค ทำอะไรก็มีอะไรขัดขวางอยู่เสมอ ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ไม่ว่าเราจะมีเรื่องอะไรบาดหมางใจอยู่กับพ่อแม่ ก็ควรจะลดละตรงนี้นั้นทิ้งไปเสีย ให้เราเป็นผู้อ่อนน้อมก่อนเสมอเพราะบุพการีก็เปรียบเสมือนผู้มีพระคุณที่สุดในชีวิตเรา หากเราไม่ทำชีวิตก็จะยิ่งตกต่ำไปอีก การขอขมาพ่อแม่นั้นควรทำอย่างน้อยปีละครั้ง หรือทุกๆโอกาสที่ทำได้ วิธีการขอขมานั้นก่อนทำพิธี ให้อธิษฐานบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าองค์พระพุทธเจ้าข้าพเจ้าวันนี้ลูกตั้งใจจะมาขอขมาขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ขอองค์พระพุทธเจ้าจงบันดาลให้ลูกทำสิ่งนี้สำเร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ และแม่ซื้อเทพยดาทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณี พระแม่คงคาพระแม่พระพรายพระแม่พระเพลิงวันนี้เวลานี้ลูกได้ตั้งใจจะทำพิธีขอขมาขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเทอญ กายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังโยโทโสที่ข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้งทำผิดมาในชาตินี้ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันหากนึกได้ว่าเคยทำสิ่งใดไว้เช่นเคยเถียงท่านเคยดื้อเคยไม่เชื่อฟังเคยทำร้ายจิตใจ ลูกได้สำนึกแล้วในกรรมนี้ ขอให้คุณพ่อและคุณแม่อโหสิกรรมให้กับลูกทุกเรื่องด้วยเทอญ แล้วก็ให้พ่อแม่กล่าวต่อว่า ขออโหสิกรรมให้กับลูกทุกๆเรื่อง ก็เป็นอันจบพิธี อยากให้ทุกคนขอขมาพ่อแม่เป็นประจำ ทำแล้วชีวิตก็จะดีขึ้นจริงๆ ทำก่อนที่จะสาย ทำก่อนที่จะไม่มีท่านอยู่ แล้วไม่มีโอกาสได้ทำ เคล็ดลับที่2 การปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ สัตว์ที่คนเกิดวันจันทร์สามารถปล่อยได้ก็คือการปล่อยนก และการปล่อยนกนั้น ควรกระทำการปล่อยนกที่ตกอยู่ในอันตราย อย่างเช่น นกที่อยู่ในตลาดที่กำลังถูกฆ่าเพื่อไปทำเป็นอาหาร ชะตากรรมกำลังจะหมดเมื่อปล่อยสัตว์ได้แล้ว ก็ควรงดกินสัตว์นั้นไปตลอดชีวิต ก่อนจะปล่อยก็ให้กล่าวคำว่า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ปล่อยนกในวันนี้ จงนำความสุขความเจริญมาให้แก่ตัวข้าพเจ้า สิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็ให้หมดสิ้นไป สิ้นไปในปีนี้ เดือนนี้ วันนี้ และเวลานี้ด้วยเทอญ หลังจากนั้นก็ให้ปล่อยนกได้เลย บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ก็จะทำให้สัตว์เหล่านั้นมีอิสรภาพและพ้นอันตรายก็จะกลับคืนมาสู่ตัวท่านเอง อย่างทันตาเห็น โดยจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม อย่างคาดไม่ถึง เช่น 1. การค้าขายหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง 2. การงานจะเจริญรุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่มีการงาน มีหน้ามีตาในสังคม 3. มีเงินทองเข้ามาให้ได้จ่ายแบบไม่ขาดมือ 4. มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และดวงชะตามีโอกาสจะถูกหวยรวยเบอร์อีกด้วย เคล็ดลับข้อที่ 3 การถวายสังฆทาน สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนธรรมดาทั่วไปนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีก็คือการถวายสังฆทาน บุญกุศลสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น และก้าวกระโดด มีโชคลาภจากการค้าขาย การเสี่ยงโชค เสี่ยงลอตเตอรี่ บุญที่เกิดจากการทำสังฆทานนั้น จะแสดงให้ท่านเห็นดังนี้ 1. เทวดาจะสรรเสริญ ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง 2. บุญกุศลจะชี้ทางสว่างในชีวิต จะพบเจอแต่สิ่งดีๆ จากร้ายกลายเป็นดี ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง 3. บุญกุศลจะทำกลายเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็จะมีความโชคดีเข้ามาหา เคล็ดลับข้อที่ 4 การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน เคล็ดลับในข้อนี้ท่านอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม อาจจะเคยทำหรือไม่เคยทำก็ตาม แต่ถ้าใครได้รู้เคล็ดลับในข้อนี้แล้ว และจะทำเป็นประจำ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น พบเจอแต่ความโชคดี ก็จะมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยโชควาสนา ทำให้เกิดดวงดีมีโชคลาภมีวาสนา ด้วยเคล็ดลับของข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น พลิกผันชั่วข้ามคืน จากหน้ามือเป็นหลังมือ ชีวิตพบเจอเงินแสนเงินล้านชั่วข้ามคืน ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทน เคล็ดลับในการสวดมนต์ก็คือตั้งนะโม3จบ สวดอิติปิโส3จบ แผ่เมตตาแล้วนั่งสมาธิ จากนั้นให้กล่าวว่าข้าพเจ้าขอระลึกถึงบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ หากเทวดาองค์ใด เทพเจ้าองค์ใด ดวงจิตวิญญาณใดที่เคยเห็นข้าพเจ้าที่ทำความดีไว้ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ จนถึงอนาคตชาติ ให้น้อมนำบุญกุศลนั้นมาเป็นคารวะปัจจัยในการนี้เวลานี้และเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 สำหรับใครที่ได้ฟังจบแล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการลงในใต้คอมเมนต์นี้ เพื่อเป็นการเปิดดวงแล้วชีวิตท่านจะสมหวังดังปรารถนาแน่นอน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ